พี่ๆคอยฟังเสียงเพราะๆจาก DC นะครับ เสียงเพราะมากนะครับระบบ DC นี่นะครับอีกสักทีนึง ตีวีดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับร้านตี๋น้อยตกปลาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับพี่ๆครับจัดให้ตามคำเรียกร้องของลูกค้านะครับที่ซื้อรอกแอนทาเรสนะครับ DC ปี 2021 หมุนขวานะครับรอบ 7.4 นะครับก็ลูกค้าขอมานะครับว่าอยากเห็นตัวคลิปวิดีโอของตัวลูกค้าเองนะครับก็ซื้อพร้อมสายด้วยนะครับสายเป็น UNITIKA นะครับเป็น PE3 นะครับก็จะขึ้นสายให้กับลูกค้านะครับได้ชมในคลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวจะให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ANTARES DC นะครับปี 2021 นะครับน้ำหนักรอกอยู่ที่ 220 กรัมนะครับลูกปืน 11 บอลนะครับพี่ๆเบรก 5 โลนะครับช่วงแขนหมุนนะครับอยู่ที่ 85 มิลลิเมตรนะครับ spool เป็นแมกนัมไลท์ด้วยนะครับพี่ๆหรือ MGL นะครับเป็นเวอร์ชัน3 แล้วนะครับก็เดี๋ยวขึ้นสายนะครับเป็น PE3 UNITIKA นะครับสายแท้ๆจากญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ทราบนะครับผมเองก็ยังไม่ทราบนะครับว่าถ้าเป็น PE3 สายญี่ปุ่นแท้ๆกับตัวรอก ANTARES DC นะครับปี 21 เนี่ยนะครับจะหมดไหมนะครับความยาวที่ 150 เมตรนะครับก็เลยใช้นะครับตัววัดระยะสายนะครับเอามาช่วยนะครับ เดี๋ยวประกอบนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะครับว่าเจ้า ANTARES DC นะครับใส่สาย UNITIKA 150 เมตรสวยๆแบบนี้จะหมดหลอดไหมนะครับพี่ๆที่ถามเข้ามานะครับว่าซื้อรอกกับร้านตี๋น้อยนะครับมีใบรับประกันหรือเปล่านะครับวันนี้ก็เอามาโชว์กันนิดนึงนะครับเป็นข้อมูลนะครับพี่ๆครับนี่เลยวันนี้ขาย2ตัวนะครับมี Accent 1 ตัวนะครับนี่ส่งไปสุพรรณนะครับ Accent แล้วก็ ANTARES นะครับ1ตัวอันนี้ส่งไปกรุงเทพนะครับ คือรอกที่นำเข้ามาขายวางจำหน่ายที่ร้านจะมี2บริษัทนะครับพี่ๆก็จะเป็นมอคโคเล่กับอีเทิลนะครับซึ่งตี๋น้อยก็จะดูแลหลังการขายทั้ง2บริษัทนี้นะครับซึ่งพี่ๆถามเข้ามานะครับเวลารอกมีปัญหานะครับสามารถส่งซ่อมกับบริษัทนั้นๆนะครับที่พี่ๆได้ซื้อของไปนะครับทั้งมอคโคเล่แล้วก็อีเทิลนะครับพี่ๆสามารถส่งซ่อมได้เลยแล้วก็ติดต่อประสานงานกับตี๋น้อยนะครับซึ่งที่ต้องบอกในวันนี้นะครับก็เพื่อในระยะยาวนะครับรอกเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับแต่เราซื้อขายกันไปนานๆนะครับผ่านไป3ปี4ปีนะครับรอกมีปัญหาอยากจะส่งซ่อมเข้าศูนย์ดูแลหลังการขายเนี่ยนะครับก็สามารถนะครับส่งซ่อมตามที่อยู่ได้เลยนะครับพี่ๆตัวนี้ของมอคโคเล่เนี่ยก็ส่งได้นะครับเราก็จะเก็บบัตรแบบนี้ไว้นะครับพี่ๆเก็บบัตรไว้นะครับเพื่อที่เอาไว้ยืนยันว่ารอกมีประกันของอีเทิลรอกมีประกันของมอคโคเล่เราจะได้ส่งไปตามช่องทางของบริษัทนั้นๆนะครับอันนี้ก็เอามา บอกกล่าวให้กับพี่ๆได้รับชมกันอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นสติกเกอร์ของ e t e r n นะครับก็ถ้าซื้อ e t e r n ไปเวลา 4-5 ปีนะครับอยากจะดูแลรักษาหรือว่าให้ช่างทางศูนย์เนี่ยดูแลให้ส่งไปตามศูนย์นี้ได้เลยนะครับของ e t e r n ก็จะมีใบรับประกันมาให้เหมือนกันนะครับ e t e r n เนี่ยนะครับก็จะมีใบรับประกันมาให้เหมือนกัน นี่เลยนะครับ e t e r n ก็จะเป็นใบแบบนี้นะครับพี่ๆถามเข้ามานะวันนี้ยาวนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ANTARES เนี่ยครับอันนี้เป็นใบของ e t e r n นะครับนี่เราก็จะเขียนไว้ให้นะครับเป็นบัตร นี่บริการหลังการขายนะครับของ e t e r n ไม่ต้องกลัวนะครับซื้อของจากตีน้อยนะครับเราขายของกันยาวๆนะครับซึ่งของมันดีอยู่แล้ววันนี้นะครับไม่ได้พังหรอกครับเราคุยกันไว้ก่อนนะครับวันข้างหน้าอยากจะดูแลรักษาอยากจะ maintenance รอกส่งเข้าตามศูนย์นั้นๆได้เลยนะครับแล้วก็ติดต่อผ่านตีน้อยตีน้อยจะเร่งนะครับผ่านเซลล์ไปทาง ศูนย์ซ่อมนะครับที่ดูแลว่าเป็นลูกค้าตีน้อยนะครับเป็นยังไงบ้างความคืบหน้าอะไรเป็นยังไงลูกค้ารอนานมากน้อยเพียงใดนะครับเราจะแจ้งให้เขาเร่งรัดให้นะครับพี่ๆอันนี้เป็นกระบวนการทำงานหลังการขายที่พี่ๆถามเข้ามานะครับพี่ๆครับเอาละครับพี่ๆเรามาดูกันนะครับว่าสายนะครับ UNITIKA PE 3นะครับ สายญี่ปุ่นแท้ๆความยาวที่150 เมตรสีขาวนะครับใส่กับ SHIMANO ANTARES DC ปี 2021 รอบ 7.4 นะครับหลักๆก็จะมี 7.4 กับ 7.8 นะครับ Extra Gear กับ High Gear นะครับก็อยู่ที่พี่ๆเลือกใช้กันนะครับพี่ๆครับคันตัวนี้นะครับเป็น Valley Hill Black Cracker นะครับตัวนี้สายโหดสะกดชะโดนะครับต้องบอกว่านะโปกิกนะครับ tester นะครับใช้มานักต่อนักแล้วนะครับพี่ๆสายกระพงสายอาราไพมานะครับงานชะโดน่าจะทราบกันดีนะครับสำหรับ Valley Hill Black Cracker ตัวนี้เป็น6ฟุต7 weight 12-30 นะครับสายโหดสะกดชะโดผมเริ่มไปเร็วๆเลยนะครับตัวนี้ ANTARES นะครับ ANTARES DC ปี 2021 นะครับ ดูซิว่าจะหมดไหมนะครับ คือผมพูดนิดนึงนะครับสำหรับพี่ๆที่ถามเข้ามาด้วยนะครับสำหรับระบบ DC กับระบบ MGL นะครับซึ่งถ้าเป็น DC และ MGL นะครับ Magnum Light เนี่ยนะครับ ถ้าใน ANTARES เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็น รอก เรือธงนะครับสุดปลายสายแล้วนะครับซึ่งมีครบทุกอย่างทุกระบบนะครับสำหรับงานตีเหยื่อปลอมเนี่ยอยู่ในนี้อยู่แล้วแต่สำหรับถ้าพี่ๆถามเอ๊ะตีน้อยถ้าเป็น MGL นะครับที่เป็น spool MGL ที่ไม่ใช่ระบบ DC ล่ะนะครับสำหรับอย่างเช่น Conquest นะครับปี 2021 สีทองล่ะนะครับใช้งานต่างกันไหมนะครับผมต้องบอกว่า ถ้าเป็น DC นะครับตัวนี้ การทำระยะได้ดีนะครับเน้นการชูดนะครับการตีเหยื่อที่แม่นยำสำหรับเจ้ารอกแอนทาเรสปี 2021 นะครับ DC ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว MGL นะครับเป็นระบบนะครับเม็ดลาเนี่ยนะครับถ้าเป็นอย่างเช่น Conquest เนี่ยนะครับผมได้คุยกับพี่ๆหลายๆท่านมาแล้วนะครับว่า ระบบนั้นนะครับตีพุ่งนะครับแล้วก็ตีได้ไกลนะครับถ้าเทียบกันนะครับเอาเน้นตีพุ่งตีไกลสำหรับงานชะโดนะครับผมได้สอบถามกับพี่ๆหลายๆท่านมาแล้วนะครับว่า ใช้ DC กับใช้ MGL เนี่ยนะครับเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็น Metanium MGL Bantam นะครับรวมทั้ง CQ นะครับ CQ ปี21ตัวสีทองที่ขายอยู่เยอะๆเนี่ยนะครับสามารถตีเหยื่อได้พุ่งได้ไกลนะครับแต่ถ้าเป็นตัว DC ที่เขามีเนี่ยนะครับเน้นแม่นยำนะครับเน้น shooter แม่นยำตรงหมายนะครับไม่ว่าชะโดจิบชะโดป่านะครับเราเลือกใช้รอกเนี่ยนะครับก็ ดูที่ การใช้งานนะครับพี่ๆอันนี้จากการสอบถามพูดคุยมาจริงๆผมก็เป็นคำถามอยู่ในใจนะว่าการใช้งานมันเป็นยังไงเพราะว่าเราเองเนี่ยใช้งานได้ไม่ครบนะครับต้องบอกว่าผมเองก็ใช้งานได้ไม่ครบนะครับนี่นะครับพี่ๆได้อยู่130เมตรนะครับ โอเคนะครับได้130เมตรสวยๆกับ PE 3นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆผมถอดให้ดูก่อน นะครับ ฝากพี่ๆนะครับก็ไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับการใช้รอกนะครับ ทั้งระบบMGL นะครับเม็ดลาเนี่ยนะครับ อ่ะดูครับพี่ๆนี่เลย นี่นะครับ นี่130เมตรนะครับพี่ๆตัวนี้เลย นี่สายโหดสะกดชะโดกระพงวัง นะครับ นี่ตัวนี้ ให้ดูสวยๆนะครับสำหรับตัวสปูล นะครับ นี่ นะครับสวยๆแบบนี้เป็นเจ้าของกันได้นะครับชุดนี้ นะครับ ชุดนี้ไม่แพงนะครับพี่ๆชุดนี้ไม่แพง นะครับ อยู่ในงบ 20,000 ปลายๆนะครับตัวนี้ 20,000 ปลายๆสวยๆเต็ม spool ขอบแบบนี้ นะครับ กับสาย UNITIKA PE 3 130 เมตรนะครับพี่ๆ130 เมตรนะครับสวยๆแบบนี้เป็นเจ้าของกันได้นะครับ พี่ๆนะครับที่ สอบถามกันเข้ามานะครับอยากได้เป็นเจ้าของ นะครับกับรอกตัวนี้นะครับนี่นะครับ PE Fluorocarbon Nylon X นะครับเราก็ปรับได้นะครับตอนนี้มาอยู่ที่โหมดไนลอนนะครับถ้าเราอยากจะไปใช้สาย PE นะครับนี่เราก็ปรับโหมดมาได้ นะครับแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เป็นเจ้าของกันได้ในราคา 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ล็อกใช้งานง่ายๆให้ดูอีกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ตัวรอกนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับเต็มขอบ spool แบบนี้ นะครับ นี่เลย ANTARES DC ปี 2021 รุ่นนี้เป็นรอบ 7.4 นะครับ HG นะครับมันจะมีรอบ 5.6 7.4 แล้วก็ 7.8 นะครับ ก็จะใกล้เคียงกันมากๆสำหรับรอบ 7.4 แล้วก็รอบ 7.8 นะครับ Made in Japan นะครับพี่ๆนี่เราก็เสร็จแล้วเราก็เตรียมทำความสะอาดนะครับ เช็ดคราบลายนิ้วมือหน่อยต้องบอกว่าเป็นรอกที่ ลายนิ้วมือจับต้องแล้วก็ เป็นรอยได้ง่ายมากนะครับเราก็ต้องใช้กระดาษทิชชู่นะครับ คอยเช็ดนะครับอันนี้ก็ใช้ของดีหน่อยนะจะได้ไม่เป็นรอยขนแมวนะครับ แพ็คนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะส่งให้ลูกค้านะครับ นี่เวลามีปัญหาไม่ต้องกลัวนะครับพี่ๆมีปัญหาเนี่ยเราส่งเข้าศูนย์ซ่อมได้เลยนะครับ เป็นรอกในฝันของใครหลายๆคนเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า ANTARES DC นะครับ เงาวิ้งวิ้งเลยครับ นี่นะครับ นี่ สวยๆแบบนี้นะครับ เป็นเจ้าของกันได้ ANTARES DC ขึ้นสายกับสาย UNITIKA PE ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับได้130 เมตรนะครับพี่ๆเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆได้เลือกใช้สายญี่ปุ่นแท้ๆนะครับตรงรุ่นงานชะโดงานกระพงนะครับสบายๆเลยนะครับสำหรับรอกตัวนี้นะครับเบรก5โลแน่นตึบนะครับพี่ๆครับตีแม่นนะครับเน้นแม่นยำเข้าถูกจุดนะครับ shooter ได้ตรงจุดนะครับตัวนี้เลยป้าจิบเป็นโดนแน่นอนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับพี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางการติดต่อแล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้านพี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้าชมสเปคแล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับแล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับแคปรูปภาพแล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นทาง LINE แอด Facebook เพจของร้านนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย ให้ข้อมูลนะครับคอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับแล้วก็จะเช็คสินค้าแจ้งยอดแพ็คสินค้าแล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ